สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ โอ้
ฝากเนื้อฝากตัวพ่อแม่พี่น้อง <laughs> ไม่รู้พูดถูกหรือเปล่า สวัสดีนะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับโอ้โหคนมากันเยอะมาก
โอ้ย เขินจังสู
ไหนไหนไหน
ใช่ใช่ใช่ไหมเจ้าของ
ไหน แมนแล้ว
อ่าแม่นแล้ว
อ่า
เพราะจริงๆเราก็อยู่ละแวกใกล้เคียงถัดไปสองชั่วโมง
อ่าฮะที่ไหนครับพี่กิตอยู่ที่ไหน
โคราชฮะ
อ่า
อ่า
เราเราไปคุยกันข้างหน้าหน่อยไหมจะได้แบบดีไหมดีไหมดีไหม
เอาอะไรเอาเลย ตกไฟเข้าดีกว่า
ครับ
ใช่ไปที่เดิมดีกว่า
เดี๋ยวเจอกันใหม่เดี๋ยวออกมาเจอกันใหม่
เอาวันนี้ยังไงครับ วันนี้เรามาแบบ
ผมก็จะบอกว่าจริงๆนี่เป็นครั้งแรกของพวกเราที่ได้มาเล่นที่ต่างจังหวัดนะครับผมแล้วก็ตื่นเต้นมากที่ได้เจอเอ่อชาวโคราชแบบ
ขอนแก่นขอนแก่นขอนแก่น
เอาขอนแก่น โอ้ยติดโคราชคุณมาเมื่อกี้เราชอบติดตลกอยู่แล้ว
ไป ขอโทษครับ คือจริงๆบอกว่าจะบอกว่าตื่นเต้นมากเพราะว่าหนึ่งในวงของเราเนี่ยหนึ่งในสมาชิกวงของเราเป็นคนขอนแก่น
ว้าย
ใครครับใคร
รู้หรือเปล่าว่าใครรู้หรือเปล่าให้ทาย
หรือเปล่าหรือเปล่า
อ่า
เอาไม่เล่นหน่อยเหรอว่าแบบ พี่เนอะไรเงี้ยไม่มีแล้วไม่มีเลย
ไม่มีไม่มีคนขอนแก่นเป็นคนจริงใจไงอ่า
อ๋อ
โอเคฮะ
เอ้ยน่ารักอ่ะ
แต่ว่าก่อนอื่นผมว่าเรามาแนะนำตัวกันก่อนดีกว่าไหมครับทุกคน
เออ ได้ครับ อันนี้คุยเพลินไปหน่อย โอเคครับผมมา
ใช่ครับเรามาแนะนำตัวกันก่อนดีกว่า
แบบว่าวันนี้เนี่ยอยากแนะนำตัวเป็นภาษาแบบอีสานนิดนึงอะ
ได้
ยังไงนะ
ฮะ
สวัสดีครับ
แมน
โอเคสวัสดีครับ พวกเรา
Process
อ่ะเริ่มจากท่านก่อนเลยครับ
เราเหรอ
ครับท่านนะฮะ
อะไรนะ สวัสดีครับเหรอ
จะขับอะไรล่ะ
ได้หมดอ่ะ เอาเลย
สวัสดีครับเน PERSES ครับ
เต็มที่ สวัสดีครับปาล์ม PERSES เด้อครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวขอนแก่นผมปักกี้เด้อครับ
สวัสดีครับ ผมกิตติน PERSES นะครับ
สวัสดีครับจัง PERSES ครับ
อ่ากลมกล่อมกลมกล่อม
น่ารักมากน่า